พี่ตีพี่นอนนุ่มขนาดนั้นน่ะพี่นอนได้เหรอพี่เขาบอกว่าที่นอนนุ่มอ่ะมันปวดหลังไม่ใช่เหรอพี่
อันนี้เลยพักสายตาเว้ย สบายจริงนะ คือต้องบอกงี้ อ้อยแป๊บนะ อ่ะ อย่างแรกบอกก่อนถ้าซื้อที่นอนนุ่มมากๆสิ่งแรกที่ต้องเจอนะครับคือมันลุกยากมากทำใจเลย ที่นอนนุ่มมาพร้อมกับการลุกยากถ้าเป็นคนที่ซีเรียสกับการเรื่องลุกผมบอกก่อนครับอาจจะต้องไม่ต้องนุ่มมากก็ได้ <laughs> นุ่มประมาณหนึ่งก็พอเพราะถ้านุ่มมากๆลุกยากเหมือนเมื่อกี้ผมลุกอะแน่นอนคือต้องบอกงี้ครับมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่ว่านุ่มแล้วต้องปวดหลังแข็งไปก็ปวดหลังเหมือนกันมันอยู่บนพื้นฐานที่ว่าการตั้งต้นกับของที่พี่นอนอยู่แล้วนั้นน่ะมันเจอปัญหาอะไรครับถ้าพี่นอนสเปคออกบนพื้นฐาน medium medium hard พี่นอนแบบสเปค super soft หรือ extra soft อ่ะมันคงไม่รอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดไว้เลยพี่นุ่มได้อิงจากของเดิม หนึ่งถึงสอง เบอร์ขั้นต่ำอย่างเงี้ยรอดอาจจะขย่งเป็น สามสี่ เบอร์เนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่แต่ก็ยังรอดแต่ถ้ามัน over มากกว่านั้นเนี่ยนอนไม่ได้แน่ๆในกรณีการการที่ทำตัวนี้ออกมาแสนกว่าบาทอย่างตัวนี้ Phantom เนี่ยถ้าพี่ดูจากของ omazz มาแล้วตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นยอดนิยมในสเปคดูดวิญญาณนะครับอยากรู้ว่านุ่มแบบดูดวิญญาณแบบที่คิดว่าดีที่สุดในประเทศไทยเป็นยังไงอ่ะดู omazz ตัว Phantom และพี่จะลืมทุกแบรนด์ในประเทศไทยเลยครับเพราะตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีครบอยู่แล้วแต่ในเทคโนโลยีครบๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าพี่จ่ายตัวเป็นแสนแสนสามแสนห้าแล้วมันจะแก้ปวดหลังได้นะครับถ้าพี่นอนบนพื้นฐานยืนพื้นแข็งมาก่อนนอนสเปค super soft มากมันก็ปวดหลังอยู่ดีเพราะมัน over จากการนอนลงไปแต่ถามว่าคนที่นอนสเปคนุ่มๆหรือนุ่มมากๆได้เกิดจากอะไรเกิดจากเขาเลือกจาก base บรรทัดฐานครับให้มันนุ่มขึ้นจากเบอร์สองเบอร์อย่างนั้น
แล้วอย่างนี้ที่นอนแข็งอ่ะทำให้ปวดหลังได้ไหมพี่
ปวดได้ดีที่นอนแข็งทำให้ปวดหลังเนี่ยมันจะไม่ได้มาปวดหลังอย่างเดียวเว้ยมันจะมาปวดหลังแล้วก็เจ็บตามข้อต่อหัวไหล่ด้วยซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรตายตัวว่าแข็งจะต้องดีหรือนุ่มจะต้องดีแต่สิ่งที่ดีมันคือการปรับจูนและสิ่งที่สำคัญอ่ะมันคือสิ่งที่พี่จะต้องมาลอง test เพราะสิบคำเล่าอ้างก็ไม่สู้มาลอง test ด้วยตาตัวเองหรือมาลอง test ด้วยตัวเองแน่นอนครับ
อ๋อแล้วทิ้งท้ายนี้อ่ะพี่ลูกค้าควรที่จะเลือกนุ่มหรือแน่นดีครับพี่
จริงๆแล้วพี่บอกงี้มันอยู่บนพื้นฐานอย่างนี้ครับพี่ซื้อที่นอนใหม่เพราะอะไรถ้าวันนี้ปัญหาของพี่เกิดจากซื้อที่นอนใหม่ เพราะที่นอนเดิมมันทำให้พี่ปวดหลังปรับที่นอนใหม่ให้มีความว่าแน่นขึ้นเบอร์ถึงสองเบอร์ผมว่าโอเคแต่ถ้าวันนี้ พี่ซื้อที่นอนใหม่เพราะที่นอนเก่านอนแล้วเจ็บตามข้อต่อหัวไหล่ด้วยปวดหลังด้วยอย่างเงี้ยปรับให้มันนุ่มขึ้นอย่างเงี้ยตอบโจทย์ได้ดีกว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่ามามาตรงสายมาตรงเวนะครับส่วนจะนุ่มแค่ไหนนั้นน่ะร่างกายชอบไม่ชอบรับได้ไหมนั้นน่ะอาจจะต้องเข้ามา test มาปรึกษาทางผมได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับพี่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับดูรุ่นดูยี่ห้อโทรมาคุยก่อนแล้วในกรณีเดียวกันน่ะอย่าเพิ่งเชื่ออะไรกับใครง่ายๆครับพี่มาเห็นของก่อนจ่ายตังค์ผมว่าตอบโจทย์ได้ดีกว่าที่นอนนุ่มก็มีข้อดีของเขาที่นอนแน่นก็มีข้อดีของเขาแต่ซื้อบนพื้นฐาน based on ที่เราเจอปัญหาก่อน กับพี่หลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านที่ต้องการซื้อที่นอนใหม่ ไม่ได้มีอาการปวดหลังอะไรเลย อาจจะเลือกความนุ่มหรือความแน่นที่เราต้องการได้มากถึงประมาณ สามถึงสี่ เบอร์ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับพี่เราต้องรู้ based on ของเดิมก่อนเพื่อมาเปรียบเทียบ เพราะถ้าเราไม่รู้เลยอ่ะวันนี้พูดตรงๆ ของเดิมอาจจะนอนเป็นพวกฟองน้ำเสริมยางพาราออกไปทาง medium ใช่ไหมแต่วันนี้พอมาเจอ omazz เนี่ยตัวนี้ดูดวิญญาณมากตัวละแสนกว่าบาทโอเคแหละตังก็ถึงอะไรก็ได้ อยากจะซื้อเลย แต่พี่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ บางทีมัน over มากไป บางทีมันก็ตอบโจทย์ไม่ได้กับในการรองรับที่มันเน้นสุขสุขลักษณะที่มันเน้นแก้ไขปวดหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเห็นของก่อนจ่ายตังค์ดีกว่า โอเคไหมจ๊ะ จบนะ
โอเคครับ
บ๊ายบาย